สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวรอก Abu zenon mgx นะครับ รอก 6.8 ตัวเนี้ยเป็นรอก Abu Spec Global นะครับ ก็คือส่งขายยุโรปส่งขายตลาดทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ตัว JDM นะ สเปคโดยรวมก็คือลูกปืนตัวเนี้ยใช้ลูกปืน 10+1 ตลับนะครับกำลังเบรก 6.8 กิโลผ้าเบรกเนี่ยจะเป็นผ้าเบรกแบบ 3 แผ่นนะครับ แล้วก็รอกมีคลิกเสียงด้วยนะ คลิกเสียง คลิกเสียงก็แข็งกำลังดีเหมาะกับงานใหญ่ๆหน่อยนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับงานสายเล็กๆเท่าไหร่ตัวนี้ เพราะว่าคลิกเสียงค่อนข้างแข็ง ตัวนี้จะจุสาย PE 3 ได้ประมาณ 110 เมตรครับ แล้วก็ PE 2.5 ได้ 135 เมตร ซึ่งมันเป็นขนาดและความยาวที่เหมาะสมกับงานปลาช่อนหรือชะโดเขื่อนมากๆนะครับ หมุนหนึ่งรอบเนี่ย รอกตัวนี้จะทำการเก็บสายได้ 68 เซนตามที่มันระบุไว้ว่ารอก 6.8 นะครับ ตรงตามที่มันระบุไว้ น้ำหนักรอกตัวนี้คือ 145 กรัม ถือว่าค่อนข้างเบาเลย แขนเดิมๆมันเป็นคาร์บอน ขนาดวัดจากหัวเสาถึงเสานะครับ จากตรงเนี้ย ถึงตรงนี้ขนาด 90 มิล knob จะทำมาจากยางนะครับ ทรงจะเป็นออกแนวแบบใบพายยาวๆหน่อย ถามว่าจับถนัดไหมถนัดมาก แต่ข้อเสียของ knob จากยางเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเหนียว เหมือนกับของชิมาโน่หรือไดว่าที่ใช้ไปนานๆน้ำจะเหนียว ตัวนี้สเปคเขาระบุว่าเป็นน้ำจืดนะครับ แต่ถ้าถามว่าไปเล่นน้ำเค็มได้ไหม ผมว่าเล่นก็ต้องกลับมาล้างดีๆหน่อย เพราะว่าเฟรมมันเป็นแมกนีเซียม เราจะมาพูดเรื่องของระบบเบรกตัวนี้นิดนึง ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นระบบ IVCB-4TM นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเป็นแบบไหน นี่ครับ ระบบเบรก IVCB-4TM นะครับ มันจะขยับเวลาเราตีมันจะกางออกมานะครับ ตรงเนี้ยมันจะกางออกมาขยับได้ไหมครับ แล้วไปเสียดสีกับแผ่นตรงนี้ มันก็จะทำให้รอกชะลอการหมุนลงนะครับ ข้อดีของมันคือตีเหยื่อที่มีน้ำหนักไกลมากๆ คือไกลแบบผมร้องว้าวอ่ะ คือไกลแบบไกลน่าตกใจอ่ะ แต่ข้อเสียของมันคือถ้าสวนลมเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่าผมว่าสวนลมยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดตีเหยื่อหนักๆโอเคเลย แต่ถ้าเกิดตีเหยื่อที่เบาและต้านลมเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับกำลังเบรกที่เขาให้มาคือ 6.8 กิโลนะครับ เบรกจะหนักและเนียนตามสไตล์อาบูเลย แต่จะมีข้อที่ผมตินิดนึงอ่ะของอาบูตัวใหม่ๆทุกตัวเนี่ยก็คือจังหวะที่เราใส่เบรกแน่นๆแล้วเนี่ยเราใส่แน่นแล้วนะ จังหวะที่เราวัดปลาครับ จังหวะวัดปลาปั๊บมันจะมีเสียงเงี้ย คือถ้าเกิดนะดูคลิปที่ผมเอาไปใช้อะครับนะจะเห็นเลยว่าพอจังหวะผมวัดครั้งแรกมันจะมีเสียงสายออกอย่างเงี้ย นิดนึงแล้วถึงจะแน่นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับพวกไดว่าหรือชิมาโน่ที่พอเราใส่เบรกแน่นๆเนี่ยเราวัดปั๊บมันแน่นเลย คืออาบูคิดว่าอาบูเขาทำมาเพราะว่าเบรกมันตอนที่เราจังหวะวัดปลาตอนจุด strike น่ะเบรกมันจะไม่ล็อกแล้วโอกาสที่สายมันขาดจะยากขึ้นนะครับแต่มันก็จะเป็นข้อเสียเหมือนกันบางที เราต้องการวัดให้ทะลุเนี่ยเบรกเราต้องแน่นๆเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะวัดทะลุได้ยากกว่าเบรกของพวก Daiwa หรือ Shimano นะครับแต่ปัญหาเนี้ยแก้ได้ง่ายๆ โดยการเอารอกมาล้างครับให้ช่างล้างหรือเราจะล้างเองก็ได้แล้วใส่จาระบีใหม่ที่มันหนืดกว่าเดิม มันจะช่วยทำให้จังหวะที่เราวัดครั้งแรกเนี่ยเบรกจะไหลออกน้อยลงนะครับ รุ่นนี้เป็น gen ที่ 5 แล้วผมลืมบอกตัวนี้เป็น gen ที่ 5 แล้วแป้น free spool นะครับ ทำมาได้ดีมาก ใช้แรงกดกำลังดีไม่ได้แข็งหรือนิ่มเกินไปนะครับ ตอนกดเนี่ยให้ความรู้สึกหนักแน่น แต่ก็ไม่ได้นุ่มนิ่มจนเกินไป ตัวนี้ออกแบบโดยวิศวกรของสวีเดน แต่ผลิตที่เกาหลีนะ เรามาพูดด้านสีบ้างครับ ด้านสีตัวเนี้ยถ้าเห็นในกล้องเนี่ยสีจะทำมาค่อนข้างดีอะทำสีมาสวยมากอะสีเป็นสีเทาๆ metallic สวยมาก แต่ถ้าเกิดเทียบกับตัว Gen 4อะครับพวกตระกูล Revo Gen 4เนี่ยผมว่าตัวพวกนั้นทำสีมาหนากว่า ตัวเนี้ยถ้าเราใช้ไปไม่ระวังอาจจะเกิดรอยได้ง่ายกว่านะครับ ผมจะมาทำการเปรียบเทียบกับรอกอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ประจำนั่นก็คือ Abu Revo ALC IB7 นะครับสเปค2ตัวนี้ใกล้เคียงกันทั้งขนาด spool ขนาดรอกนะครับ รูปร่างหน้าตาแต่ของตัวใหม่เนี่ยจะหน้ายาวกระจังหน้าจะยาวกว่า เห็นไหมตัวใหม่ตัวนี้จะยาวกว่านิดนึง ส่วนตัวเนี้ยของ Gen 5เนี่ยจะกว้างกว่าของตัว Gen 4 นิดนึงเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย เป็นรอกตัวหนึ่งที่ALC IB7 เนี่ยเป็นรอกตัวหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าตีโคตรดีอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับงานช่อนชะโดเขื่อนนะครับ ถ้าเรื่องการตีอ่ะผมเชียร์ตัวนี้ ตัวนี้ทำได้ดีกว่า ตีได้หมดทั้งเหยื่อเบาและเหยื่อหนักแม่เหล็กของเขาเป็นแม่เหล็ก 5 เม็ดนะครับเป็นระบบแม่เหล็ก 5 เม็ดและมีเม็ดลา 2 เม็ดซึ่งตัวนี้ผมว่าทำได้ดีกว่า อันนี้จะเป็นเม็ดลาอย่างเดียว 4 เม็ดกำลังเบรกตัวนี้จะ 7 กิโลตัวนี้จะ 6.8 กำลังเบรกจะใกล้เคียงกัน ระบบเบรกตอนวัดปลาก็คล้ายๆกันทั้ง 2 ตัวนะครับตัวนี้ ALC IB7 สวนลมได้ดีกว่านะครับตัวซีนอนเนี่ยจะมีลูกปืนมากกว่าจะเป็น 10บวก1ตัวนี้จะเป็นแค่8บวก1นะครับตัวซีนอนจะเบากว่า ตัวซีนอนจะน้ำหนัก 145 กรัม ตัวนี้ 149 กรัมเดิมๆทั้งคู่ ขนาดแขนทั้งสองตัวเท่ากันนะครับ ที่ 90 มิลเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเทียบขนาดตัว 2 ตัวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าตัว IB7 เนี่ยจะขนาดเล็กกว่า จับแล้วเมื่อยมือน้อยกว่าตัวนี้ แล้วก็ knob ตัวนี้จะเป็นโฟม ไอ้ knob โฟมเนี่ยมันจับถนัดมือแล้วก็ไม่มันด้วยนะครับ ไม่เหนียวด้วย สรุปรอก Abu zenon mgx 6.8 เนี่ย มันเป็นรอกที่เหมาะกับสำหรับงานที่ตีเหยื่อที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับสัก 10 กรัม 15 กรัมขึ้นไปเนี่ยตีดีมาก แล้วก็เหยื่อตัวนั้นต้องอย่าต้านลม ถ้าต้านลมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องฟู่ให้เห็นเหมือนกันนะครับ งานที่เหมาะคืองานช่อนชะโด เพราะขนาดรอกเนี่ย มันกำลังดีนะครับจับถนัดมือแขนใหญ่ knob ใหญ่เบรก 6.8 โล ความจุสายกำลังดีนะครับ PE 2 PE 3 PE 4 ได้หมดนะครับ น้ำหนักที่เบา 145 กรัมเบามากนะ แต่ตัวเนี้ย ก็ไม่เหมาะกับงานที่เราจะไปตีเหยื่อเบา เช่นเหยื่อต่ำกว่า 10 กรัมลงมา หรือเหยื่อที่มันต้านลมเยอะๆ เช่นกบและบิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตีสวนลมผมว่าเหนื่อย แต่เมื่อไหร่ที่มีลมเนี่ย ระบบเม็ดรางมันเหนื่อยอยู่แล้วครับสำหรับนะท่านใดที่ซื้อไปจะเอาไปเคาะปลั๊กนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าแขนมันใหญ่อะ มันใหญ่เกิน มันทำให้เราเคาะปลั๊กลำบาก เกะกะด้วยนะครับอ๋อลืมผมลืมบอกราคา ตัวเนี้ยผมซื้อมาราคาประมาณ 9,500 มั้งสั่งจาก AliExpress มานะครับ ประมาณ 9,500 ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างโอเค เพราะถ้าเกิดเทียบกับตัวที่เป็นสเปค JDM เนี่ย ตัวนั้นเบรกก็น้อยกว่า จุสายได้น้อยกว่า แล้วก็แพงกว่านั่น 15,000 อันนี้แค่ 9,000 ประมาณ 10,000อะตีสัก 10,000แต่ให้ผมเลือก 2 ตัวนี้นะ ระหว่าง ALC IB7 กับ zenon mgx 6.8 ผมเลือกตัวนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคา ตีดี อาจจะตีไกลสู้ไม่ได้แต่มันไม่ฟู่อ่ะ มันตี10ไม้มันอาจจะไม่ฟู่เลย แต่ตัวเนี้ยตี10ไม้อาจจะมีฟู่บ้างนะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือกตัวนี้แต่ข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกิดจากผมไปใช้งานมาประมาณ 2-3 ทริปนะครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจละกันว่าน้าชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ โอเคงั้นวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงนี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เรามารอดูกันว่าผมจะรีวิวรอกรุ่นไหนหรือคันรุ่นไหนกันดีกว่าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ